ตามมาค่ะ แม่ค้าจะพามาร้าน Goodwill นะคะ สาขานี้ไม่ได้มาสักพักแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันจะได้อะไรบ้าง อันนี้เป็นเสื้อ blazer นะคะ ทุกตัวราคาเดียวของใหม่ของเก่า เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า เท่านั้น มาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ของใหม่เยอะไหม แม่ค้าแวะไปช้อปปิ้งแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ พอดีแวะไปหาญาติเนาะแล้วก็เลยเอ๊ะมีเวลานะคะ ก็เลยนั่งรถไปช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ได้สินค้ามา ถุงหนึ่งเต็มๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่ได้อะไรมาบ้าง จอยซื้อไปน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ คูณ สามสิบสอง บาทเข้าไปเนาะก็ประมาณสัก สี่พัน กว่าบาทนะคะ กับการลงทุนของทั้งหมดที่ได้มานะ โอเค มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็น blazer นะคะ อ่ะเหมือนเป็น blazer แต่ว่าเป็นผ้าบาง แล้วแบรนด์ก็คือ Uniqlo เนาะหลายๆคนรู้จักอยู่แล้วก็คืออันนี้ป้ายราคาเขามา สามสิบเก้า เหรียญเวลาจอยตั้งขายจอยน่าจะตั้งอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า ตัวนี้จอยซื้อมา เจ็ด เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ เป็น blazer นะคะ เป็นของใหม่เลยเลือกซื้อมาถ้าเป็นของมือสองอาจจะขายได้ประมาณ สิบห้า เหรียญจอยอาจจะไม่เอามานะ ต่อมาตัวนี้อันนี้คือสภาพเหมือนใหม่มากๆเลย อันนี้คือแบรนด์ Talbots นะคะ ใครอยู่บอสตันช้อปปิ้งในบอสตันเนี่ย ส่วนมากจะเจอแบรนด์นี้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า แบรนด์เนี้ยเริ่มต้นจากที่เมืองบอสตันนั่นเองก็เลยจะได้ค่อนข้างเยอะแล้วเสื้อผ้าช่วงนี้จะเป็นเสื้อผ้า ที่หมดหน้าฤดูหน้าร้อนนะคะ คนเขาก็จะมาบริจาคกันร้านค้าก็จะเอามาบริจาคกันถ้าใครอยากมีเสื้อผ้าหน้าร้อน เอาไว้ขายปีหน้านะคะ ช่วงนี้คือช่วงที่ดีที่สุด แต่ถ้าช่วงนี้เราจะหมด summer หน้าร้อนแล้ว ฤดูต่อไปจะเป็นฤดูใบไม้ร่วง ถ้าใครอยากขายเสื้อผ้าเร็วไม่อยากให้เป็นสต็อกนะคะ แนะนำให้หาเสื้อผ้าใส่หน้าหนาวคือหน้าต่อไป แต่ว่าจอยเป็นแม่ค้าเนี่ย จอยขาย สี่ฤดูเนาะไม่ว่าจะฤดูไหนช่วงไหน ถ้าจอยเจอสินค้าว่าคิดว่าจอยขายได้จอยก็ซื้อเก็บมาแล้วก็ขายปีหน้าหรือว่าบางคนเนี่ยเขาอยากจะต้องแบบมีการท่องเที่ยวอาจจะไปเที่ยวที่อื่นมาเป็นหน้าร้อนอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะช้อปปิ้งซื้อสินค้าในร้านของเรานั่นเองแต่ว่าถ้าอยากขายดีไม่อยากมีสต็อกเยอะนะคะ แนะนำขายเสื้อผ้าฤดูต่อไปเนาะต่อมาเป็นแบรนด์ Zara นะคะอันนี้เป็นคอลเลกชันของปีที่แล้วถ้าจอยจำไม่ผิดนะคะเป็นคอลเลกชันของปีที่แล้วก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะเป็นสีเขาเรียกว่าเออสี ombre นะคะก็นี่ประมาณนี้จะเป็นโทนสองสีสีเขียวตัดกับสีม่วงแล้วตัวนี้คือเป็นแม็กซี่ยาวเลยมันอาจจะมีรอยเกี่ยวนิดหน่อยเพราะว่าเป็นผ้าซาตินผ้าซาตินก็จะมีรอยเกี่ยวค่อนข้างง่ายแต่จอยคิดว่าจอยขายได้ถ้าใครมีของมือหนึ่งเนาะใน Poshmark ขาย เก้าสิบเก้า เหรียญอันนี้เป็นของมือสองได้มา เจ็ด เหรียญเก้าสิบเก้านะคะก็ยังไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่เดี๋ยวต้องเช็คราคาก่อนแต่หวังว่าขอให้ขายได้ประมาณสัก สี่สิบ เหรียญละกันนะ ต่อมาอันนี้เป็นของใหม่ค่ะ คือตอนแรกอะจอยไม่เห็นป้ายหรอก เพราะว่าป้ายเนี่ยมันอยู่ด้านในเนาะ เนี่ยเวลาเราไปช้อปปิ้งอะค่ะ เวลาเขาแขวนมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย มันอยู่ด้านในมันไม่เห็นเรา แต่ว่าด้วยที่ลายเป็นผ้าลูกไม้นะคะ จอยชอบผ้าลายลูกไม้ คือดูดีมาก แล้วพอเปิดไปดูมันคือของใหม่ เพราะว่ามันมีป้ายห้อยนั่นเอง แบรนด์คือ Ann Taylor นะคะ ราคาอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน อ่า ประมาณ เจ็ดพัน บาทประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเอามาขายราคาเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะ จอยว่าน่าจะได้ประมาณสัก หกสิบ อะ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ เหรียญประมาณนี้ แต่เผื่อใจลูกค้าจะต่ออยู่ประมาณ ห้าสิบ เหรียญประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราลงทุนไปแค่แบบ เจ็ด เหรียญ เก้าสิบเก้า ถ้าขายได้ ห้าสิบ จอยก็ขายนะคะ ต่อมา อันนี้เป็นแบรนด์ เอ่อ Pure Jill นะคะ Pure Jill ก็คือแบรนด์เดียวกันกับ J Jill นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น Maxi Maxi แบบนี้เหมาะที่จะใส่ช่วงหน้า summer นะคะ ต่อมาแบรนด์นี้ อันนี้สภาพดีมากเหมือนใหม่เลย แบรนด์คือ J Crew นะคะ เลขหกตัว T ก็คือสำหรับสาวตัวสูงก็คือคำย่อคำว่าทอนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นกางเกงสำหรับสาวตัวสูงนะคะ ปีนี้เขาฮิตกางเกงทรงขาประมาณนี้เนาะ จะเป็นทรงขาบานกว้างๆนะคะ ตัวนี้กางเกงได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้า ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้ใครเจอพวกเป็น blazer แบรนด์นี้นะ แนะนำให้ลองเลือกเอามาขายแต่พยายามหาที่แบบมันเป็นป้ายรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่า J. Crew เนี่ยให้สังเกตป้ายมันจะมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่อะไรเงี้ย ถ้าหาเสื้อแบบ blazer สไตล์ทำงานอะไรเงี้ย ขายได้ราคาค่อนข้างดีเลยนะ อันนี้ผ้ามันเหมือนเป็นผ้า chambray นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของมือสอง สังเกตดูด้านในมันผ่านการใช้งานมาเห็นป้ารักแร้มันเลอะ เดี๋ยวจอจะต้องทำความสะอาดนะคะ แต่แปลกมากเลยคนเก่าที่เขาใส่อ่ะ เขาไม่ตัดป้ายข้างหลังออกปกติแล้วอ่ะ เห็นไหม คือ blazer ของใหม่อ่ะค่ะ เขาจะมีอย่างนี้อยู่ แต่ว่าคนใส่เขาไม่ตัดออก เขายังมีอันนี้อยู่นั่นเอง เดี๋ยวจอยก็น่าจะไม่ตัดอ่ะ ก็อย่างนี้นี่แหละ แล้วก็ทำความสะอาดด้านใน เพราะว่าเวลาถ่ายรูปจอยถ่ายทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ เผื่อที่แบบลูกค้าจะได้แบบ บางคนเขาก็อยากรู้ว่าเอ๊ะด้านในมันขาดหรือเปล่า บางคนเขาใส่แล้วขาดหรือว่ามันเลอะมากอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจอยถ่ายข้างในด้วย เพื่อที่ลูกค้าจะได้แบบไม่ต้องถามเราสภาพเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะ พยายามถ่ายรายละเอียดของสินค้า ทั้งหมดนะคะ ต่อมาตัวนี้ถ้าเห็นในคลิปจะเห็นว่าจอยเลือกออกมาสองตัวเนาะ อีกตัวหนึ่งจอยค่อนข้างชอบสีนะคะ สีเหมาะที่จะขายช่วงหน้าฤดูใบไม้ผลิก็คือช่วงหน้าสปริงของปีหน้านะคะ แต่พอดูแล้วช่วงเป้าตรงนี้มันแบบเหมือนเลอะนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่เอามาดีกว่า เลยเลือกเอาตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นของใหม่ ยังมีป้ายราคาอยู่เลยนะคะ เป็นไซส์สองแบรนด์คือ Ann Taylor เป็นกางเกงทรงทำงานนะคะ กางเกงอย่างเงี้ยจอยได้มาตัวละหกเหรียญสี่สิบเก้า ปกติจอยจะตั้งอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าเหรียญนะคะ บางรุ่นก็ตั้งอยู่ที่ยี่สิบเก้าเหรียญเนาะ แล้วแต่รุ่นนะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้ก็ดูเหมือนใหม่มากๆเลย เสื้อผ้าใน Goodwill เดี๋ยวนี้สภาพดูเหมือนใหม่ บางทีอาจเป็นของใหม่แต่ว่าเขาตัดป้ายทิ้งนะคะ ก็ต้องดูดีๆแล้วกันเนาะ แบรนด์นี้ Madewell นะคะ บริษัทเดียวกันกับ J. Crew ย้อนไป สองสาม ปีที่แล้วขายดีมาก แบรนด์นี้เลือกอะไรมาก็ขายดี แต่ทุกวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ เออ แบรนด์นี้ไม่ได้ขายดีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ตัวนี้ที่จอยเลือกมาเพราะว่าหนึ่งเป็นผ้าซาติน เดี๋ยวฤดูต่อไปเราจะขายซาตินกันดีนะคะ แล้วบวกด้วยเป็นทรงขากว้างแบบนี้นะคะ เราจะขายได้การใครเจอทรงประมาณนี้นะคะ ลองหาซื้อเอามาขายดูนะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้คือ Kate Spade นะคะ อันนี้ เออส่วนมากเขาจะขายตัวหนึ่งแบบราคาตาป้ายอยู่แบบ สองสามร้อยเหรียญ ตัวหนึ่งแบบ แปดพัน หรือหมื่นกว่าบาท ก็แล้วแต่รุ่นเนาะ แต่อันนี้จอยได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ อันนี้สภาพดีมาก สภาพเหมือนใหม่มากๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาเขาใส่กันนะ แต่เขาไม่ตัดไอเนี้ย ไม่ตัดออกอะ่ะ ก็ไม่เข้าใจเวลาใส่เขาเดินกันยังไงนะคะ ที่จอยมองว่ามันเป็นของมือสองนะ ต่อให้มันมีด้านหลัง แต่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นมือสอง เพราะว่ามันผ่านการใช้งานมา มันจะมีแบบความแบบความลุ่ยๆของเนื้อผ้าเห็นตรงนี้ไหมคะ เนาะ อันเนี้ยก็คือมือสองในสายตาจอยนะคะ ก็ถ้าตั้งราคาขายอ่ะอาจจะอยู่แบบประมาณ ห้าสิบ หรือ หกสิบ เหรียญ อันนี้คือของมือสอง ถ้าเป็นของมือหนึ่งเนี่ย เราสามารถตั้งราคาได้เกือบร้อยเหรียญเลยนะตัวนี้ ต่อมารุ่นนี้ รุ่นนี้ส่วนมากจะขายอยู่ประมาณ สามสิบห้า เหรียญนะคะ อันนี้คือเป็นแบรนด์ Boden ป้ายรุ่นเก่า ทรงนี้จอยขายมาหลายรอบแล้ว แล้วบวกด้วยโทนสีนะ เหมาะที่จะขายช่วงนี้เลยก็คือโทนสีเขียวนั่นเองไปหามาเขียวเข้ม เขียวประมาณนี้ขายได้หมดนะคะ ไปหามาเนาะ ตัวนี้ขายประมาณ สามสิบห้า เหรียญ ต่อมาอันนี้ อันนี้เหมาะที่จะขายช่วงหน้า summer เพราะว่าด้วยโทนสีมันเป็นโทนสี colorful นะคะ อันนี้คือ James McLaughlin นะคะ ป้ายเป็นแบบนี้ เราก็ส่วนมากผ้าเขาจะเป็นผ้าเจอร์ซี่ ผ้าเจอร์ซี่จะแบบเป็นผ้ายืดๆเหมือนเนื้อผ้าแบบ เออเหมือนเนื้อผ้าชุดว่ายน้ำอะค่ะนะผ้าเขาจะเป็นประมาณนี้เขาก็จะเป็นชุดเดรสนะคะ ตัวนี้จอยน่าจะขายประมาณอยู่ สี่สิบห้า เหรียญหรือ สี่สิบเก้า เหรียญประมาณนี้ แบรนด์นี้แนะนำแนะนำแนะนำเลยนะคะ แล้วแบรนด์นี้ส่วนมากจอยเจอก็จะไปเจอสาขานี้ตลอดเลย อันนี้คือ เอ็ม เอ็ม La Fleur นั่นเองนะคะ จะเป็นแบรนด์ชุดเสื้อผ้าใส่ทำงานนะคะ ของใหม่พร้อมป้ายขายได้ แปดสิบถึงร้อย เหรียญนะคะ ส่วนของมือสองที่จอยขายได้ราคาต่ำสุดคือ ห้าสิบ เหรียญ รุ่นนี้จอยจะตั้งขายอยู่ประมาณแบบ หกสิบ แล้วลูกค้าก็จะต่ออยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เหรียญนะคะ จะเป็นชุดเดรสสไตล์ทำงานประมาณนี้นะคะ ใครเจอแบรนด์นี้แนะนำนะ เลือกหยิบมา เลือกหยิบเอามาไม่ว่าจะเป็นเดรสทรงไหนขายได้หมดนะ ต่อมาอันนี้ อันนี้คือเป็นของใหม่ คือเลือกเลือกเลือกอยู่แล้วเห็นแบบป้ายมันอยู่ข้างๆอ่ะ ว่าเออมันเป็นของใหม่ก็เลยรีบหยิบเลยนะคะ Calvin Klein นั่นเองได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ อันนี้เป็นผ้า knit ชุดเดรสธรรมดาก็น่าจะขายประมาณ สามสิบห้า หรือ สามสิบเก้า เหรียญนะ ต่อมาตัวนี้ อันนี้ Boden Boden นี่ค่ะ Boden คราวนี้ได้มา สองตัวไซส์ใหญ่เป็นลาย polka dot แล้วก็เป็นทรง wrap dress นะคะ wrap ก็คือเป็นชุดป้าย ชุดป้ายผูกแล้วเป็นทรง midi dress ความยาวก็คืออยู่กลางแข้ง ลายนี้ ลายนี้แบบ คือเจอตัวแรก สองสามคือมันเรียงกันหมดเลย คือหยิบหยิบหยิบ หยิบลงไม่รู้อะยี่ห้ออะไรคือหยิบลงมาก่อนนะคะ เพราะว่าลายเนี้ยจอยบอกเลยนะ ครึ่งปีหลังของเราเนี่ย จนถึงแบบสิ้นปีนะ ใครเจอที่มันเป็นลายแพรสีดำแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะคะ ให้หามา เพราะว่าช่วงคริสต์มาสปลายปีอะค่ะ เราจะขายกันดี ไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีนะคะ ก็ขายดีถ้าใครตามจอยมาตลอด จอยมักจะบอกเสมอ ถ้าเจอเสื้อผ้าที่เป็นลายนี้นะ จอยซื้อทั้งปีเลย ต่อให้เราซื้อทั้งปีนะ เรายังหาของได้ไม่เยอะพอเท่าที่จะขายช่วงสิ้นปีเลยค่ะ เพราะว่าคนจะใส่มากไม่ว่าจะเป็นแบบชุดเดรส กางเกง เสื้อ แจ็คเก็ต blazer คือได้หมด ได้หมดเลยไปหามานะคะ ช่วงนี้ไปเริ่มหากันได้แล้ว แบรนด์คือ Vineyard Vines นะคะ อันนี้สังเกตได้ป้ายเขาจะเป็นรูปปลา วาฬ ลายผ้าเป็นประมาณนี้เนาะ ของใหม่อ่ะเขาของใหม่พร้อมป้ายเนาะ ราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เหรียญ ถ้าจอยจำไม่ผิดนะคะ ของมือสอง อันนี้นะก็น่าจะขายได้ประมาณแบบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ประมาณนี้ ไม่น่าจะเกินจากนี้ นะคะ แล้วได้สองตัว น่าจะเป็นแบบเจ้าของเดียวกันอะ เขาอาจจะบริจาคของที่เขามีนะคะ แล้วการบริจาคเสื้อผ้าที่อเมริกา เขาบริจาคกันจริงจัง จริงจังหมายถึงว่าเขาไม่ได้มานั่งขายนะคะ เหมือนหมายถึงว่าเขาแบบหมดฤดูแล้ว หรือเขาแบบเคยใส่แล้วอะไรเงี้ย เขาบริจาคเลย หรือบางทีแบบเป็นของใหม่พร้อมป้ายราคา เขาก็บริจาคกันเลยเนาะ อ่ะ แบรนด์เดียวกันได้มาสองตัว จอยซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า เนาะ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าก็ตกประมาณตัวหนึ่ง สองร้อยประมาณนี้ ประมาณสองร้อยนะคะ ต่อมาแล้วก็เจอตัวนี้ค่ะ อันนี้คือแบรนด์ J. Crew นั่นเอง เป็นชุดเดรสนะคะ ตัวนี้ขาย น่าจะขายได้ประมาณสักสี่สิบ นะ ประมาณสักสี่สิบนะคะ อันนี้ ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นตัวสุดท้ายแบบจอยอยู่ในแถวแบบรอจ่ายเงินแล้วแบบสายตามองไปเห็น เอ๊ะ อะไรผ้าลายลาย เออ อะไรผ้าลายลาย อะ ดูแบรนด์ Zara นะคะ ก็เลยเลือกหยิบมา ผ้าก็จะเป็นเหมือนสไตล์ผ้าแบบสไตล์โทนผ้ามัดย้อมใส่ช่วงหน้าซัมเมอร์ ทรงแขนยาว อันนี้ยังไม่ได้รีดนะ มันก็เลยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็เป็นชุด midi dress ผ่าด้านข้าง เป็นทรงเชิ้ตนะคะ ไม่มีผ้า lining ข้างในเนาะ ก็ช่วงซัมเมอร์เผื่อใครแบบว่าไปเที่ยวอะไรท่องเที่ยวทะเล เขาก็ใส่กันบางๆประมาณนี้เนาะ ต่อมาตัวนี้ แบรนด์นี้นะ The Melina ไม่เคยเจอ แต่ว่าเห็นข้างล่างอ่ะ คือเป็น Wilfred นะคะ ก็เลยเลือกมา อันนี้คือขายอยู่ใน ร้าน Aritzia นั่นเองนะคะ แต่ว่าป้ายตัวนี้จอยไม่เคยเจอ แต่พอเห็นข้างล่าง อ๋อ เรารู้จักแบรนด์นี้ แล้วเป็นกางเกงผ้าหนังนะคะ จอยเคยขายแบบของแบรนด์เนี้ยเป็นกางเกงหนังมือสอง น่าจะอยู่ประมาณ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ประมาณนี้ก็เลยลองเลือกซื้อแบรนด์นี้มา เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าฤดูต่อไปนะคะ ที่เราจะเริ่มขายได้ก็คือผ้าหนังไม่ว่าจะปีไหนนะคะ ผ้าหนังมาตลอดนะ แต่ถ้าแบบช่วงเทรนด์ปีไหนเนี่ยที่เขาฮิตผ้าหนังกันอะปีนั้นมันก็จะขายผ้าหนังเยอะหน่อย แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เทรนด์แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบช่วงนี้คนเขาต้องใส่กันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้มาเป็นชุด ได้เป็นชุดไม่รู้ว่าเป็นชุดนอนหรือเปล่า หรือว่าเป็นชุดอะไรคือไม่รู้แต่ว่ามองดูกางเกงแล้วมันเหมือนเป็นกางเกงนอนเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันคืออะไรเพราะว่ายังไม่ได้เช็ครู้แต่ว่ามันคือแบรนด์ Anthropologie นั่นเองก็เลยเลือกซื้อมาแล้วสภาพเหมือนใหม่เลย เหมือนใหม่แบบว่า เหมือนใหม่แบบตัดป้ายทิ้งอ่ะ เออ เพราะว่าพักหลังๆอะทาง ทางนี้เขาก็ตัดป้ายทิ้งนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นของมือสอง ทำไมเราถึงบอกว่าเป็นของมือสองเลย ให้ให้ดูละกัน พวกรางดุมพวกเนี้ยค่ะ ถ้าแบบมันเป็นของใหม่อ่ะ มันมันจะไม่ผ่านการใช้งานเยอะขนาดนี้เนาะ ก็อย่างเงี้ยก็คือเป็นของมือสองสำหรับจอยนะคะ นะ ขายเท่าไหร่ยังไม่รู้หวังว่าเป็นเซ็ตคู่กันขอให้ขายได้ประมาณ ห้าสิบแล้วกัน อันนี้คือแบรนด์ J. Crew นั่นเอง สภาพดีเลยเหมือนใหม่เลย ตัวนี้เป็นกางเกงโทนสีดำประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้คือสินค้าทั้งหมดที่จอยเลือกเอามาขายนะคะ จอยเป็นแม่ค้าอยู่ที่ในอเมริกาขายออนไลน์ทำงานอยู่บ้านขายใน eBay แล้วก็ Poshmark นั่นเองนะคะ นี่ก็คือของทั้งหมดนะคะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วกันว่าเมื่อไหร่แม่ค้าจะขายได้ยังไงติดตามไว้นะคะ จะบอกว่ามันมีคลิปอีกเยอะเลยที่จอยยังไม่ยังไม่ได้ทำออกมา ยังมีติดค้างคลิปที่ไปช้อปปิ้ง ที เจ Maxx กับ Marshalls นะคะ แต่ว่าของเนี่ยอาจจะมีเหลือให้ดูน้อยแล้ว เพราะว่าจอยโพสต์ขายลงไปแล้ว แล้วก็ยังมีคลิป Zara ที่เขาลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จอยซื้อเอามาขายอีกนะคะ ยังไงติดตามดูแม่ค้าจะรีบทำคลิปออกมาให้ดูเนาะ ยังไงวันนี้จบแค่นี้นะคะ หวังว่านะจะรีบทำคลิปออกมาให้ทันแฟนคลับที่รอคอยนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ค้าด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ